อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง และกดจอยเลือกเลเวล หนึ่ง สอง สาม เป็นการช่วยเหลือพวกเรานะครับ สในช่อง Wolf in Sheep ช่อง Pop Art ที่จะทำให้ Art มัน Pop นะครับ วันนี้กลับมากับ Art History ซึ่งจะเป็นการเล่าเรื่อง MoMA เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
Hi, I'm Sarah Meister. I'm a curator here in the Department of Photography at MoMA.
หลังจากตอนที่แล้วนะครับเราจบกันที่ MoMA เริ่มเล็งเห็นร่วมกับศิลปินอีกหลายๆคนว่าการที่ Newhall บริหารแผนก photography เนี่ย มันเริ่มทำให้ งานศิลปะมันเริ่มไม่เคลื่อนตัวด้วยการที่เขาเน้นที่ Strange Photography นะครับร่วมกับ Ansel Adams ถึงแม้ว่ามันจะได้รับความนิยมก็ตามนะแต่ว่าการบรรลุเป้าหมายของ MoMA คือการนำพางานศิลปะประเภทภาพถ่ายเนี่ย ให้ขึ้นชั้นเทียบกับงานศิลปะอื่นๆได้ด้วยไอ้วัตถุประสงค์เนี่ยนิวฮอลทำไม่สำเร็จและมันมีแต่ถูกดูถูกลงไปทุกวันซึ่งคนที่ MoMA เล็งเห็นว่าจะมาแทนก็คือเอ็ดเวิร์ดสไตเชนนะครับเอ็ดเวิร์ดสไตเชนเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาจะมาทำงานได้เลยอย่างครั้งที่แล้วเราก็จะเริ่มเกริ่นเรื่องฝีมือของเขาใช่ไหมจริงๆแล้วนอกจากการถ่ายรูปที่เขาเก่งแล้วเนี่ย เขายังมีเพื่อนชื่ออัลเฟรดสไตเกนนะครับ ซึ่งเป็นช่างภาพชื่อดังอีกคนหนึ่ง สองคนเนี้ย เป็นนักทดลองการถ่ายภาพตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ยี่สิบแล้วเป็นการถ่ายภาพสีแบบ autochrome นะครับ autochrome คือการถ่ายภาพสีใน origin ในแบบที่ปัจจุบันเราถ่ายคือจริงๆแล้วการถ่ายภาพสีเนี่ย ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นณต้นศตวรรษแต่เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายศตวรรษที่สิบเก้าแล้วเพียงแต่ว่าใช้คนละระบบกันไอ้ระบบ autochrome เนี่ยอธิบายง่ายๆก็คือการผสมสีแดงน้ำเงินเขียว เหมือนโลโก้ช่องเจ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างนั้นอ่ะก็คือการผสมสีสามสีนี้ให้เกิดเฉดต่างๆนั่นคือการทดลองของสองคนนี้และ หลังจากนั้นสองคนนี้ก็เปิดแกลเลอรี่ร่วมกันความตั้งใจของ สไตเชนกับสไตกริดเนี่ยครับ คล้ายๆกับที่ MoMA เป็นก็คือ สร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแกลเลอรี่ของทั้งสองคนเนี้ยถึงแม้ว่าจะเล็กแต่ทำมันนานมากจนกระทั่งมันแข็งแรงมากนะครับแกลเลอรี่นี้ชื่อว่าสองเก้าหนึ่งหรืออีกชื่อหนึ่งที่รู้จักกันว่าชื่อว่า Little Gallery of Photo Secession ซึ่งทำหน้าที่ไม่ต่างจาก MoMA เลยเหมือนกันจริงๆแต่ว่าพอ Steichen ถูกเสนองานนี้มาเขาก็มองเห็นว่ายังไง MoMA ก็เป็นเรือลำใหญ่กว่าที่จะพาเขาไปสู่เป้าหมายที่เขาอยากจะให้มันเป็นได้เร็วกว่าได้มากกว่าดังนั้น Steichen ก็เลยตกเขาเรียกว่าอะไรตกปากรับคำกับ MoMA ซึ่งนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ Newhall และ Ansel Adams ถูกผลักออกไปจาก MoMA ในเหตุการณ์ครั้งนี้ซุบซิบซุบซิบนินทาในวงการอะไรเงี้ยข่าวก็สิบเนี่ยเรียกว่าอะไร Anti-Christ of Photography อ่าอันนี้แบบมีข่าวซุบซิบนินทากันเลยถึงแม้ว่า Steichen จะรับงานของ MoMA มานะครับแต่ในปีหนึ่งเก้าสี่เจ็ดเนี่ยเป็นปีที่เรียกว่ามันย่ำแย่มากของ MoMA ในแง่เอ่อความน่าเชื่อถือของ photography การกอบกู้ขึ้นมาไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทำให้เอ่อการผลักดันก็เรียกว่าอะไรอะ หน่วยเสริมทัพของ MoMA ต่อ Steichen เนี่ยมันไม่ได้มีมากพอเรียกว่าเขาแทบจะทำคนเดียวเลยซึ่งณวันนั้นน่ะ Steichen อายุหกสิบแปดแล้วนะครับอายุเยอะมากแล้วเขาทำมานานมากแล้วแต่ Steichen ก็คือ Steichen ครับเขาเป็น genius Steichen มองว่าณเวลานั้นปีหนึ่งเก้าสี่เจ็ดเนี่ยมันเป็นปีที่สงครามโลกครั้งที่สองได้จบลงแล้วและความพังพินาศของโลกมันยังคงเหลืออยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเยียวยาการมองมนุษย์ด้วยกันให้เท่าเทียมกันสิ่งที่มันนำพามาซึ่งสงครามก็คือการมองเห็นคนไม่เป็นคนแล้ว มันไม่ใช่แค่ จุดเล็กๆเขามองไปถึงระดับโลก คือโลกทั้งโลกคนทั้งโลกต้องมองคนเป็นคนเท่าๆกันในความแตกต่างกันมันนำมาซึ่งโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ของเรียกว่าของวงการภาพถ่ายจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับนั่นก็คือโปรเจกต์ที่ชื่อว่า The Family Man คอนเซ็ปต์คร่าวๆที่ Steichen วางไว้ก็คือเล่าเรื่องของมนุษย์ตั้งแต่เกิดตั้งแต่เติบโตไปจนถึงตายผ่านรูปถ่ายของคนจากทั่วโลกแต่ละวัฒนธรรมแต่ละประเพณีเพราะฉะนั้น MoMA ก็ประกาศออกไปทั่วโลกเลยผ่าน สิ่งพิมพ์ต่างๆนู่นนั่นนี่ MoMA เปิดรับภาพถ่ายแบบอิสระเลยจากใครก็ได้มือสมัครเล่นมืออาชีพรูปภาพทั้งหมดที่ Steichen ได้มาคือสองล้านภาพนะครับสองล้านภาพ เรียกว่าแตกอ้วกแตนกันไป สไตเชนต้องใช้เวลาหลายปีทีเดียวในการ curate งานเพราะเขา curate ตัวคนเดียวอย่างที่บอกว่าแผนก photography ณเวลานั้นเนี่ยมันถูกตัดทอนเพื่อที่จะ ลดค่าใช้จ่ายต่างๆทำให้สไตเชนก็ไม่มีกำลังใดๆนอกจากกำลังตัวเองและ สายตาของเขาเอง การคัดภาพจากสองล้านภาพให้เหลือ ห้าร้อยสามภาพจากศิลปินสองร้อยสามสิบเจ็ดคนทั่วโลกถือว่าเป็นงานหินสุดๆไม่มีใครกล้าทำแน่ๆและหกสิบแปดประเทศที่เอ่อสไตเชนเลือกมาเนี่ย เขาก็นำมาร้อยเรียงกันเหมือนโลกทั้งใบโลกใบหนึ่งเล่าเรื่องในแบบที่เขา ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าจะเล่าในแบบเกิดเติบโตจนกระทั่งตายผ่านวัฒนธรรมที่หลากหลาย Exhibition เนี้ยก็กำเนิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าห้าห้า ไม่น่าเชื่อเลยว่าเพียงแค่สองอาทิตย์แรกนะครับคนเข้าไปดูหลายแสนคนนั่นคือการประสบความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของ MoMA เลยที่มีคนมาดูเยอะขนาดนั้น ก็อย่างที่เคยเล่าอย่างครั้งที่แล้วก็จะเล่าเหมือนกันว่าโลกมันไม่ได้ปะติดปะต่อกันได้ง่ายๆนะครับอย่าง เวลาดูข่าวอย่างเงี้ย จะเห็นว่าสมัยก่อนคนดูข่าวเนี่ย จะดูข่าวทีนึงคือต้องไปดูในโรงหนังนะ โรงหนังเนี่ยก่อนจะฉายหนังก็จะมีข่าวให้ดูอย่างนั้นนะคือต้องใช้เวลาเป็นเดือนในการที่แบบไปถ่ายไปตัดต่อหนังสือพิมพ์ประมาณนี้เพราะฉะนั้นการรับรู้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันน้อยมากและยิ่ง MoMA โฆษณาไปว่านี่คือสิ่งที่คุณจะได้เห็นจากหกสิบแปดประเทศทั่วโลกเนี่ยโอ้โหแน่นอนใครๆก็อยากดูใครๆก็อยากรู้ว่าเฮ้ย ในโลกนี้มันมีอะไรบ้างวะมันมีคนแบบไหนบ้าง การประสบความสำเร็จของ The Family Man เนี่ยมันไม่ได้จบเฉพาะใน อเมริกาเท่านั้นกดว่ามันถูก เดินสายเป็น World Tour World Tour The Family Man ไปถึงสามสิบเจ็ดประเทศทั่วโลกนะครับยาวนานกินเวลาถึงแปดปีเพราะฉะนั้นคนที่ได้ดู Exhibition เนี้ยเรียกว่าหลายล้านคนดีกว่าหลายล้านคน นอกจากนั้นแล้วเนี่ย The Family Man ยังถูกตีพิมพ์เป็นหนังสือภาพนะครับเอ่อถูกตีอยู่หลายครั้งมากคิดว่าแบบจนถึงปัจจุบันหรือในอนาคตก็อาจจะต้องมีการตีพิมพ์อยู่เรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันเนี้ยมีอยู่ราวๆสี่ล้านเล่มนะครับที่ถูกตีพิมพ์เรียกว่าประสบความสำเร็จในทุกทางเลยแล้วก็ เป็น เป็นสิ่งที่ MoMA ไม่เคยทำได้จนกระทั่งปัจจุบันนี้ก็ตาม นอกจากนั้นน่ะ The Family Man เนี่ยมันยังถูกต่อยอดไปสู่การสร้าง American Photographer ขึ้นมา อย่างที่ย้อนกลับไปตอนที่หนึ่งเราพูดถึงเรื่อง MoMA มีความต้องการที่จะผลักดันให้เกิด American Photographer อย่าง Walker Evans เนี่ยเกิดขึ้นเยอะๆ เพื่อที่จะ คานอำนาจทางศิลปะกับฝั่งยุโรป ประเทศใดก็ตามที่ไม่มีวัฒนธรรมก็เท่ากับไม่มีประเทศ การที่มีวัฒนธรรมก็คือ เรียกว่าเป็นหัวใจของการเป็นประเทศ เพราะฉะนั้น MoMA จึงต้องการสิ่งนี้มากที่สุดก็คือคนรุ่นใหม่ที่ถ่ายภาพและเกิดเป็นสไตล์แบบอเมริกันจริงๆ และ The Family Man มันก็นำพามาซึ่ง American Photographer อีกหลายคน โดยการที่ Edward Steichen เนี่ยทำ exhibition อีกอันหนึ่ง นิทรรศการชื่อ Photograph by ห้าสิบเอ็ด Photographer เกือบพูดไทยแล้ว ห้าสิบเอ็ด หมดเรื่อง ห้าสิบเอ็ด ช่างภาพ ซึ่งโดยที่ไม่มีขอบเขตจำกัดเลยว่าอายุเท่าไหร่ เป็นใครมาจากไหน เรียกว่าอายุ สิบแปด ยังมีเด็กสุดนะครับใน exhibition นั้น และแน่นอนว่าใน exhibition นั้นมันก็ก่อให้เกิดช่างภาพที่เรารู้จักกันดีในยุค เราเรียกกันว่ายุคนั้นเรียกว่า Golden Age นะครับ Golden Age ก็คือประมาณสักยุค ห้าสิบ แถวๆนั้น เช่นโรเบิร์ตแฟรงค์ อิเลียตเออร์วิดแฮร์รี่คาลาฮาน ทอดเว็บ หรือยูจีน ดับเบิลยู สมิธนี่ พวกนี้เราก็จะรู้จักกันได้ว่าเขาคือต้นทางของยุคถัดๆมามากๆเลย แนวทางที่ชัดเจนของคนพวกนี้ ส่วนใหญ่ที่เราฟังที่ชื่อเนี่ยก็จะเห็นว่าสารคดีจ๋าเพียงแต่ว่าสารคดีแบบไหน หรือ photo essay แนวแนวนี้แถวแถวนี้ มันทำให้แนวทางของอเมริกันชัดเจนมากว่ามันเน้นเรื่องราว ในขณะที่ฝั่งยุโรปมันจะเป็นอีกทางหนึ่งถ้าเกิดเทียบงานของเอ็ดเวิร์ด สไตเชนกับนิวฮอลในการจัด exhibition เนี่ยเราจะเห็นได้ชัดอย่างหนึ่งเอ่อสไตเชนจะจัดเป็นหมวดหมู่เป็น grouping ไม่ค่อยมีนิทรรศการเดี่ยวเท่าไหร่ อย่างเช่นอ่ะอย่างเนี้ย The Family Man หรือเอ่อ Photograph by ห้าสิบเอ็ด Photographers เนี่ยก็คือจะไม่ค่อยมีเดี่ยว ในขณะที่ New Hall เองเนี่ยชอบเป็น solo artist เช่นในยุค สี่สิบ องรีคาเทเบซองกำลังมีชื่อเสียงเขาก็จัด exhibition ให้องรีคาเทเบซองเป็นต้น ขายศิลปินดังๆเป็นตัวๆไป อีกสิ่งหนึ่งที่สไตเชนแหกกฎของ exhibition ต่างๆเลยก็คือ เขานำพาเอาศิลปะภาพถ่ายประเภทแฟชั่น commercial ขึ้นมาอยู่ใน MoMA สำหรับใครที่สนใจสินค้าและคอร์สเรียนต่างๆนะครับ สามารถเข้าไปในเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท วูล์ฟอินชีพ ดอท ซี โอ เป็นการช่วยเหลือพวกเราได้อีกทางด้วยครับ เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่าณเวลานั้นเนี่ยภาพสีหรือภาพโฆษณาต่างๆเนี่ยไม่ได้รับการยอมรับอย่างรุนแรงนะครับจากศิลปินต่างๆ ไม่ว่าจะแบบการถ่ายภาพสีก็ถือว่าไม่ใช่ศิลปะ คือถ้าจะเป็นภาพที่เป็น art ต้องเป็นขาวดำเท่านั้น แล้วแถมเป็น commercial เป็นแฟชั่นอีกต่างหากถือว่าณเวลานั้นเอ็ดเวิร์ด สไตเชนหักดิบมากๆในการที่จะเอางานประเภทนี้ขึ้นมาเชิดชูว่ามันเป็น งาน art ชนิดหนึ่ง เพราะว่าอะไรก็ตามที่มัน แปะชื่อ MoMA เข้าไปนั่นหมายความว่ามันคืองานศิลปะร่วมสมัย สิบห้า ปีนะครับที่เอ็ดเวิร์ด สไตเชนทำงานอยู่ใน MoMA เนี่ยมันสร้างอะไรมากมายนอกจากการที่เราได้รู้จัก The Family Man เนี่ยมันสร้างให้เกิดยุค Golden Age ของ American Photographer ในวัย แปดสิบสาม ปีนะครับก็ไม่ไหวแล้วเอ็ดเวิร์ด สไตเชนก็ไม่ไหวแล้วเขาเรียกว่าเขาไปถึงจุดที่เรียกว่าได้รับเขาเรียกอะไรนะภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะเหรียญอิสรภาพเออประมาณนี้มันเป็นเหรียญกล้าหาญอะไรอย่างเงี้ยนะจากประธานาธิบดีแล้วอะสร้างประโยชน์ให้กับประเทศมากมาย ดังนั้น MoMA ก็เลยประกาศรับสมัคร director คนใหม่และคนที่เอ็ดเวิร์ด สไตเชนสนใจ มีชื่อว่าจอห์น ซาโลสกี้เป็นหนุ่มอายุ สามสิบหก ปีเท่านั้นเองและหลายคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยโอ้โหคนนี้แม่งต้องเจ๋งมากแน่ๆเลยเปล่าเอ็ดเวิร์ด สไตเชนเลือกคนนี้ทั้งๆที่จอห์น ชาโรสกี้เนี่ยเป็นแค่ครูสอนถ่ายภาพและผลงานของเขา น่าสนใจก็ไม่ได้โด่งดังด้วยนะแต่ปรากฏว่าเอ็ดเวิร์ดเลือกเขาบอกว่าเอ็ดเวิร์ดเลือกด้วยสามเหตุผลที่ น่าสนใจที่เขาคิดว่าคนคนนี้คือคนที่จะมา handle แผนกที่ยิ่งใหญ่นี้ได้ หนึ่งคือเขาเป็นคนที่มั่นใจมากข้อที่สองซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะในงานศิลปะก็คือเขามีรสนิยมทางศิลปะที่ดี สามคือมีวิสัยทัศน์แค่นี้เลยสามสิ่งที่มองเห็นในตัวซาโลสกี้สไตเชนเคยกล่าวไว้ว่า ซาโลสกี้เนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ย ตรงข้ามกับเขาทุกอย่าง มองการมองเห็นตรงข้ามกับเขาทุกเรื่องเลยแต่ว่านั่นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการ เพราะว่าโลกมันต้องเปลี่ยน MoMA มันต้องเปลี่ยนแปลงมันจึงต้องตรงข้ามกับเขาในปี หนึ่งเก้าหกสอง นะครับซาโลสกี้นะครับก็มารับตำแหน่งแทนในอายุ สามสิบหก ปีทุกคนก็คงนึกออกว่า ซาโลสกี้ต้องแบกเอาความสำเร็จของสไตเซนเอาไว้บนบ่าและทุกคนก็เพ่งเล็งเขาในฐานะที่ไม่เห็นมีโปรไฟล์อะไรเลย แล้วคุณจะมา handle ความสำเร็จพวกนี้ได้อย่างไร แต่ซาโลสกี้เนี่ยมีแนวคิดที่แตกต่างจริงๆเขามองถึงทุกสิ่งทุกอย่างการถ่ายภาพทุกอย่าง มันสามารถรวมอยู่ด้วยกันได้มันก็เหมือนกับการที่เอางานของอันเซลอดัมต่อด้วยงานที่มันแบบ snapshot ไม่ได้มีเทคนิคใดๆมาปะปนรวมกันอยู่ได้ใจความสำคัญของซาโลสกี้ก็คือความเท่าเทียมทางศิลปะความเท่าเทียมทางศิลปะ มันถูกจำกัดความง่ายๆว่าช่างภาพย่อมถ่ายอะไรก็ได้ทุกสิ่งในโลกนี่คือความเท่าเทียมและ photography มันไม่ได้เติบโตในรูปแบบของศิลปะอื่นๆเช่นสมมติ painting ใช้เวลายาวนานนับพันปีในการ skill ค่อยๆวาดแบบนี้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 ไปเรื่อยๆแต่ photography มันเติบโตแบบ เอ่อซาโลสกี้ใช้คำว่าเหวี่ยงคือมันเหวี่ยงมันไม่ได้เดินตรงๆเพราะฉะนั้นการที่คุณจะ ใช้วิธีแบบเดียวแบบเดียว สมมติอันเซลอดัมยาวๆอย่างนี้อาองเลคาเทเบซองแบบนี้เรียกว่าค่อยๆปูทางผ่านเป็นยุคๆเนี่ยเขามองว่าวิธีจริงๆก็คือการที่ทั้งแขนงนั้น ของการถ่ายภาพ ในยุคสมัยเดียวกันนั้นต้องไปทั้งแผงไม่ว่าคุณจะเป็น strange หรือคุณจะไม่ใช่ strange คุณจะเป็น snap คุณจะเป็นอะไร มันอยู่ในระนาบเดียวกันเหวี่ยงไปพร้อมๆกันนั่นคือสิ่งที่ชาลสกี้มองนี่คือแตกต่างจากทุกคนเลยและจุดที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งที่หลายคนยังไม่รู้นะหรือคนที่สนใจศิลปะภาพถ่ายจำเป็นต้องรู้เลยก็คืออูเชนอาเช่ที่หลายๆคนได้รู้จักได้เห็นงานแล้วก็เป็นงานซุปเปอร์คลาสสิกของคนที่แบบเริ่มต้นเข้ามาเรียนรู้เรื่องศิลปะภาพถ่ายร่วมสมัยก็ตามเนี่ยคนคนนี้แหละครับจอห์นซาโลสกี้นี่แหละคือคนที่เห็นคุณค่าของงานอูเชนอาเช่เขาคือคนแรกที่ยอมรับผลงานของอูเชนอาเช่ซึ่งคนที่ถืองานเอาไว้ก็คือเบเลนิสแอบบอตเบเลนิสแอบบอตเนี่ยถืองานของอูเชนอาเช่เอาไว้ตั้งแต่หลังที่อูเชนอาเช่ตาย มันคล้ายๆอะไรหรือปะคล้ายๆจอห์นมารูฟถืองานของวิเวียนเมเยอร์ประมาณนั้นเลยคือเรื่องเดียวกันคือเขาเห็นคุณค่าของงานอูเชนอาเช่คือตายไปทั้งๆที่ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นแบบซุปเปอร์ดังแต่มันใช้เวลายาวนานมากแอปบอทถืองานเอาไว้ยาวนานมากนะแล้วก็พยายามเสนอ MoMA ตั้งแต่ยุคแรกๆเลยยุคแบบ สี่สิบเนี้ย ก็ไม่มีใครสนใจ สี่สิบ ห้าสิบ สามสิบ ปีถึงจะเจอกับซาโลฟสกี้ที่เห็นคุณค่าและยอมซื้อผลงานทั้งหมดนะครับ เป็นงานปริ้น ห้าพัน ภาพและเป็นฟิล์มกระจก นะต้องเข้าใจว่า อูเชนาเช่ถ่ายด้วยกล้อง large format ในยุคในต้นศตวรรษเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นฟิล์มกระจกทั้งหมดอีกพันกว่าชิ้นนั่นคือต้นกำเนิดของอูเชนาเช่ที่ทุกคนในโลกนี้ได้เห็นจริงๆแล้วงานของอูเชนาเช่เนี่ยแอปบอทได้นำเสนอกับกลุ่มเล็กๆกลุ่มอินดี้เล็กๆกลุ่มช่างภาพเล็กๆในยุโรปในช่วงทศวรรษที่สามสิบและหนึ่งในนั้นที่ในตอนที่หนึ่งกลับไปดูใหม่ Walker Evans นั่นเองเป็นหนึ่งในกลุ่มเล็กๆนั้นที่ได้เห็นผลงานของอูเชนาเช่มาก่อนและนำสิ่งนั้นนะเป็น passion ของมา ข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่กลับมาที่อเมริกาเพราะฉะนั้นรากเหง้าจริงๆมันก็เลยเป็นผลงานของอูเชนาเช่แทบทั้งนั้นณวันแรกที่งานของอูเชนาเช่ถึงมือของชาร์ลอฟสกี้เนี่ยมันถูกตีความว่าเป็นงานแบบ surrealism อะไรที่มันดูเหนือจริง ทั้งๆที่เป็นงาน architecture ธรรมดาแต่มันถูกตีความในแง่บทกวีการเปรียบเปรยหรือการถ่ายสะสะท้อนกระจก ต้องเข้าใจว่าตอนนี้อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาแต่นั่นคือเมื่อแบบยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะเออมันเกิดสิ่งนี้การที่คุณต้องเข็นกล้องขนาดใหญ่ไปตามถนนน่ะแล้วก็ฟิล์มกระจกหนึ่งลูกกว่าจะถ่ายเสร็จอ่ะแต่คุณเลือกที่จะถ่ายภาพที่มันสะท้อนกระจกอ่ะคิดดูดิ หรือคุณเลือกที่จะถ่ายภาพนอสตราดัมแล้วมีกิ่งไม้ต้นไม้ขวางอยู่ข้างหน้ามันคงไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วมันต้องถูกคิดกลั่นกรองมา มากมายงานของอูเชนาเช่เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของคนหลายๆคนช่างภาพหลายๆคนซาลสกี้ก็เลยยกย่องให้อูเชนาเช่เนี่ยเป็นประหนึ่งแบบปรมาจารย์ของเหล่านักเรียนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นคาเทเบซองสไตรกิตหรือจะเป็นวอลเกอร์อีวานส์คนเหล่านี้ถือว่าเป็นนักเรียนของอูเชนาเช่จะเห็นได้ว่า รสนิยมทางศิลปะของซาลอฟสกี้เนี่ย ลึกล้ำลึกซึ้ง Art Appreciate มากๆเหมือนที่สไตเชนเลือกว่าเขาแบบมีรสนิยม ในศิลปะที่ดีอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากมันทำให้ MoMA ยกระดับเกรดขึ้นมาอีกถึงแม้ว่าณวันนั้นเนี่ยเออเขายังไม่สามารถสร้างผลงานที่ทรงพลังได้เหมือน The Family Man และมันก็ยากมากที่คุณจะไปเทียบกับ Family Man ได้แต่สิ่งที่มันก่อเกิดขึ้นแล้วก็คือรสนิยมในผลงานที่มันดู เอ่อเทียบชั้นกับงานศิลปะอื่นๆได้มากขึ้นเรื่อยๆซาโลสกี้เนี่ยเริ่มเข้าใจได้ว่า แก่นสำคัญของช่างภาพอเมริกันเนี่ยคืองานสารคดีไม่ว่าจะใครก็ตามผลงานอย่างโรเบิร์ตแฟรงค์ หรือตั้งแต่สมัยวอลเกอร์อีวานส์ก็ตาม เขาเลยตีโจทย์ชัดเจนเลยว่านี่แหละคือทิศทางที่เราจะมีแก่นของตัวเองได้สักทีนั่นคือที่มาของ Exhibition ที่จะเรียกว่ายิ่งใหญ่ในเชิงสัญลักษณ์มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ในเชิงทุกคนรู้จักแต่มันยิ่งใหญ่ในเชิงสัญลักษณ์ของงานศิลปะภาพถ่ายนั่นก็คือนิทรรศการที่ชื่อว่า New Documents นะครับในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด งาน New Documents เนี่ยเป็นการที่ซาโลสกี้เนี่ยมองหาเด็กรุ่นใหม่ที่ผลิตผลงานสารคดีที่แตกต่างกันออกไปสามคนมาแสดงผลงานร่วมกันสามคนนั้นก็คือ หนึ่ง แกรี่ เวนโนแกรน สอง ลี ไฟเรนเดอร์ สาม ไดแอน แอร์บัส สามคนนี้นะครับที่ทำงานสารคดี ในแบบที่แตกต่างและใหม่มากๆณวันนั้นมันเป็นสิ่งที่ศิลปินยุโรปไม่ทำแน่ๆและเนี่ยมันคือการปักหมุดเลยว่านี่คือการถ่ายภาพแบบอเมริกันฉะนั้นงานนั้นน่ะเป็นงานที่เป็นหมุดหมายแรกที่ทำให้วงการภาพถ่ายเห็นชัดเหมือนที่เรารู้จักกันว่า Street Photography คือนี่แหละมันก็คือเกิดจากยุคของซาโลสกี้เนี่ยแหละปรากฏว่านิทรรศการเนี่ยก็เรียกว่า Impact ต่อวงการอย่างมากๆถ้าเมื่อหลายๆปีก่อนเราก็จะเห็นนะมันมีหนังสือที่ตีพิมพ์เป็นเอ่อเกี่ยวกับ exhibition นี้ลองหาซื้อได้ชื่อ New Documents นะครับปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด อันนี้ถือว่าเป็น exhibition ที่สำคัญมากต่อวงการภาพถ่ายถึงแม้ว่าซาโลสกี้จะไม่สามารถทำงานที่ป๊อปได้ขนาด The Family Man แต่ New Documents ก็ทรงพลังไม่แพ้กันท้ายที่สุดแล้วเนี่ยซาโลสกี้ทำงานให้กับ MoMA มา ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง ครับจนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เขาสามารถทำให้ MoMA เนี่ยยกระดับตัวเองมากๆต่อจากสไตเชนที่เรียกว่ากอบกู้ถ้าเกิดเรานับกันจริงๆเนี่ยสไตเชนคือผู้กอบกู้ MoMA ขึ้นมาจากหลุมให้กลายเป็นผู้เป็นคนและคนทั่วโลกรู้จัก MoMA แต่คนที่ทำให้ MoMA มีความเป็น culture จริงๆเนี่ย ก็คือซาโลสกี้เขาสร้างช่างภาพดังๆมากมายหรือกระทั่งยุคหลังๆอย่างเช่นวิลเลียมแองเกิลสตันซึ่งกลายเป็นเจ้าพ่อแห่ง ภาพสีเรียกว่าหลังจากวิลเลียมแองเกิลสตันเนี่ยใครถ่ายภาพสีก็ต้องนึกถึงวิลเลียมแองเกิลสตันอย่างแบบมาร์ตินพาสเนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจจากวิลเลียมแองเกิลสตันมากๆเป็นต้น ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เนี่ยเขาก็อายุเยอะแล้วก็เกษียณตัวเองดีกว่าแล้วเขาก็มองเห็นว่าถึงณวันนั้นแล้วอะ MoMA มันไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องมีคนอย่างสไตเชนหรือคนอย่างเขาเพราะว่า MoMA มันอยู่ในสถานะที่ทุกคนยอมรับเป็นสถาบันทางวัฒนธรรมภาพถ่ายร่วมสมัยไม่ต้องต่อสู้อะไรกันอีกจบเหมือนสงครามจบสักทีดังนั้นเขาก็เลยเกษียณตัวเองออกมาซาโลสกี้นะครับ ก็เสียชีวิตในปี สองพันเจ็ด ในอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ส่วนสไตเชนเนี่ยอายุยืนมากก็ ตายในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม นะครับอายุ เก้าสิบสาม ปีก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องของ MoMA ที่หลังจาก Director of Photography ทั้งสองคนนี้ได้ ผลักดัน MoMA ทำให้พวกเรารู้จัก MoMA เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยที่ศิลปินหน้าใหม่ที่ถูกผลักดันขึ้นมาก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ MoMA ทั้งสามตอนพบกันใหม่ใน Art History ตอนต่อไป